สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ หลายๆคนก็คงตระหนกตกใจกับเหตุการณ์ แผ่นดินไหว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาเนาะนะครับ นี่ก็ เป็นภาพนะฮะจาก ประเทศพม่านะครับ บางส่วนที่นำมา ให้ชมกันนะครับ จากเพจจาก แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ที่ได้ลงกันไว้นะครับ ก็ความเสียหายก็เกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับ ประเทศไทยก็โดนไปด้วยนะครับ แต่ที่หนักๆเลยก็คือ ที่ประเทศพม่านะครับ ความสูญเสียความสูญ หายของผู้คนนะครับ บ้านเรือนนะฮะ สะพงสะพานพังกันเป็นแถบๆเลยทีเดียวเนาะนะฮะ ครับก็ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ รอดปลอดภัยกันดีไหม นะครับ โอ้นี่ก็ที่พม่านะครับ หลังจากแผ่นดินไหวนะฮะก็มีน้ำผุดขึ้นมาใน พื้นดินนะครับ เป็นภาพบรรยากาศที่ ไม่เคยพบเคยเห็นนะครับ อ้าว ก็ดูรอยแยกรอยแตกกันไปนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ หวังว่าคงจะรอดปลอดภัยกันดีนะ พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ แถว ไหนก็ตามนะครับ ที่เจอเหตุการณ์ แผ่นดินไหวนะครับ ก็คงตระหนกตกใจกันไป เป็นมากมายเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นภาพบางส่วนนะจากประเทศพม่านะครับ นะฮะ เออ เหตุการณ์ ในพื้นที่เขาเป็นอย่างนั้นนะครับ มี น้ำผุด นะครับ จากพื้นดินนะครับ นี่มันก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่ง ความรู้นะครับว่าเออ เกิด อุบัติเหตุ ดินถล่ม แผ่นดินไหวนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห นี่ก็ที่ประเทศไทยนะครับ น้ำในสระในคลองนะครับ อีตอนที่แผ่นดินไหวนะครับ สาดกระจายกันขึ้นฝั่งเลยทีเดียวนะครับ แหม่นะฮะ ที่แถวๆนี้ก็ภาพนี้ก็จะประมาณแถวๆสุโขทัยนะครับ อ้าว กลับไปที่ ภาพ แผ่นดินไหวที่ประเทศพม่านะครับ โอ้โห ขับรถมาอยู่ดีๆ แผ่นดินไหวร่วงลงไปเลยนะครับ โอ้ รอดปลอดภัยไหมน่ะ โอ้ น่าจะรอดนะครับ เอากลับมา กันที่ประเทศไทยนะครับ นี่ก็ เป็นอีกหนึ่งมุมนะครับที่ มีการ เคลื่อนไหวของน้ำในสระนะครับแหม เอานี่ก็ อีกที่หนึ่งนะครับในประเทศไทยนะครับที่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเขาถ่ายกันไว้นะครับแหมเป็น บรรยากาศนะครับ น้ำเคลื่อนตัวอย่างรุนแรงในสระน้ำนะครับ โอ้โหถ้าคนเล่นอยู่ในสระน้ำนี่มีสิทธิ์นะครับถ้า ไม่ ว่ายน้ำไม่แข็งนี่สงสัย อาจจะเสียชีวิตกันได้นะครับ นี่ก็อีกที่หนึ่งนะครับของประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับ น้ำในคลอง นะครับ แหมเขย่าโลกเนาะประมาณนั้นเลย นะครับ ผมก็ ในวันนั้นก็มึนๆตึงๆเอ้า ยังไม่หายป่วยดีจะเป็นลมขึ้นมาแล้วเหรอเนี่ย ที่ไหนได้แผ่นดินไหวนะครับ หลายๆคนก็รู้สึกแบบนั้นแหละนะครับเพราะว่าไม่เคยประสบพบเจอเจอนะครับ ว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้นะฮะ